สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็เกี่ยวข้าวเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง มาสองคนอีกคือเก่า มาถึงหน้างานแล้วนะคะ จะให้เจ้าของนาบอกก่อน ค่าสายไฟ เลยไปเลย ไป โอเคชิกาเลต อ่ะ ข้าวกะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็บางพื้นที่ก็เหลืองบ้างสุกบ้างนะคะ ก็ยังพอมีให้เกี่ยวเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ งานยังบ่ทันอังปานใด งานยังไม่เยอะนะคะทุกคนยังพอมีเวลาถ่ายคลิปให้ดูอยู่ แต่ถ้า บางช่วง เราไม่มีเวลาก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อัปเดตให้ดูนะคะ แล้วอีกอย่างมาคนเดียว ย้ายรถคนเดียวขับคนเดียววิ่งขึ้นวิ่งลงมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะ ก็ ทำได้เท่าที่ทำค่ะ อย่างน้อยๆเราทำได้เท่าไหร่มันก็เป็นของเราหมด เราก็ไม่ได้แบ่งใครนะคะ ก็บ่เป็นหยังลุยสองคนคือเก่า เอาได้เท่าที่เอานะคะ ใช่ไหมคะ
ฮะ
มาสองคนได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
เจ้ารู้จักคำว่าจวดอย่างเดียวบ่
เอาตรวจอย่างเดียวโอเค มันคือลมแถวๆซ้ำนี่บ่ตื่นบ่
อย่าไปย้านเนาะยามนี้ เอ้ย อย่าให้มันล้มกว่านี้
อย่าว่า
เอ้า เจ้าของถือโทรศัพท์ไปก่อน
ไป
ลงลงไปฮอดพู้นบ่
แม่นจอดเลียงเลียงแม่นเหมือนแม่ลูก
อ๋อ ครับ
โอ้เหลืองๆแมนเบิดเลย
อันคุณจัดบ่มานำ
เอาขี่รถมาทางใดบุ
กะสิล่มในช่วงนี้แหละ บ่หลายบ่เป็นหยัง
ไรว่าย้ายบ้านที่ไรกัน
ครับบ่บ่อยากให้บ่ไปอยากให้ว่าทื่นไปเลยแล้ว
ย่านคนมันกะอัน
ทื่นไปเลยครับ
กันแม่นชุ่มนั่นนั่นจะจองคือเก่า
ครับ
มันคนละแนวอันนี้ก็ขออันนั้นอีดัวมืดมันบ่ทันแก่พร้อมกัน
โอ้ยอีดอกมืด สุดได้
เขาดอกันเสียก้ามาเอาแล้ว
ไปเอา
อือ
ไป
นำ
กินข้าวไป
นำเลยบัดทีนี้กินแล้วจ้า
อันยายที่ไปปูไว้หันเด้อเลาะบักทั่วเหลียง
เอาเอาเจ้พุ่นบ่
เออย่างไปโลด เออ
ครับครับ
โอเค
เพราะว่ารถใหญ่สิจะของสิมาแจ้เอาหันนะมันเลยง่าย
ครับครับ ครับ
เออ
ไปบัดนี้ จ้า
เรายายแดงกะ น้องลานั่นกะว่าจองน้ำกันกับบักทัดว่าจังซี่
โอเคค่ะ โอ้จ้า
หลายคนที่ดอกคันช่วงมาก
จองไว้เลยแม่จองไว้เลย
เออ เอาของของไป
จ้าจองไว้เลยค่ะ
อันไม่ใช่อ้วนนั่นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดไก่นี่เฮ็ดดีดีว่าท่าน
จ้า อ๋อพี่ไก่เพิ่นเกี่ยวดีบ่แม่
อันอันมาเกี่ยวน้ำไผ่ก็งูทัดแหม
แม่ค่ะ
เออนั่นล่ะว่าท่าน น้องสาวว่า โอ้ยก็ท่านยายก็หาดิมืออื่นคือมือฮื้อวันที่หกก็มีแม่นบ่
จ้า
ไปทั้งสุกเกษมใต้พี่น้องมาเอาเขาดอกบอนแม่นบ่มาให้ยายในเด้อเจ้าคือบ่เลิกซื้อน้ำเขา อุ้ยยายเมียว่าจะดอกจักบักทั่วเลี้ยงจักอันนี้ว่าก็เจ้าสิมายกคู่ว่าให้พอดีล่ะเราก็สิมายำบักทั่วเลี้ยงให้น้ำอืมก็เลยว่าโอ้ย
<laughs> จ้า
อันมันเลี้ยงเราติซ้ำนี่แหละเกี่ยวว่าจะดอก
จ้า
อันลูกสาวอยู่กรุงเทพว่าเอาไปจ้า
เย็นไหมขับตู้แอร์
ไคแน่
แล้วบ่ถามเมียบ่เมียฮ้อนบ่
ไคแน่ เอาแต่มันสิร้อนตัวผู้อยู่ทางหลัง
<laughs>
<laughs> ผู้หญิงเด้อขับรถอยู่ในห้องนี้
เฮียแต่เฮียย่อยยับยางเลย
เออดีเฮ็ดดี
โอ้แบบนี้ต้องขึ้นค่าแรงให้เด้
ได้ได้
<laughs> เดี๋ยวให้เจ้าของนาขุดกันแท้
เดี๋ยวให้เพิ่นกวนกันแท้ก่อน
อืม กันแท้มันใหญ่โพดพี่น้อง เบิ่งไฮ่นาบ้านเพิ่น วิ่งน้อยๆเอาเจาะเอ๊ะแจ๊ะเป็นตาฮักเอาให้ <laughs> อืมเรื่องเรื่องนั่นแม่นเบิดเลยพี่น้อง จวดคือเก่าพี่น้อง มามาสองคนก็วุ่นวายดีนะคะทุกคน เดี๋ยวตากล้องจะถ่ายให้ดูอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เขาเทข้าวกันเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เกี่ยวมายังไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่เราเกี่ยวเอ่อเทข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เกี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปเทนะคะ ตากล้องก็ขึ้นมาด้วย S S O O ขอสาวหัวกรอบ
ออกกล้องไหนวะเฮา
เดี๋ยวจะ
ยายว่ายับไปอีกยักหน่อย
เทข้าวนะคะ เอออย่ามาให้เราอีกหน้อย
ว่าให้จะมายายญาติมันลง
ข้าวทางนี้ถึงแม้ว่าเจ้าของบอกว่ามันไม่ค่อยงามแต่ว่า ยังไงก็งามกว่าบ้านเรานะคะทุกคนดูแล้วยังเห็นเม็ดข้าวกว่าบ้านเรา ก็ถือว่าใช้ได้ดีกว่าบ้านเราหลายเท่าเลยแหละเพราะว่าข้าวบ้านเราไม่มีเลย ก็เวลาถ่ายคลิปก็จะมี ก็จะมีเป็นกล้องสองตัวนะคะเวลาเสร็จตะแกลงมาเทข้าวก็จะได้ถ่ายให้ดูนิดนึงแล้วก็ เอ่อตากล้องก็จะเป็นสแปร์อยู่ข้างล่างถ่ายข้างล่างให้ทุกคนดูนะคะคลิปอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบแต่ว่า เราทำเท่าที่เราทำได้นะคะทุกคน ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะหากินไกลบ้าน เอาค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ